ไม่ใช้ชีวิตหรู ขอปลูกผักกินเอง เปิดชีวิตคุณลัดดาคู่ชีวิตครูสลา มีภรรยาเป็นถึงพยาบาลที่บ้านเกิด เปิดชีวิตคุณลัดดา คู่ชีวิตครูสลา ใช้ชีวิตธรรมดาติดดิน หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนว่าครูสลาคุณวุฒินักแต่งเพลงลูกทุ่งของไทย มีภรรยาแล้ว แต่เมื่อไปแอบส่องไอจีส่วนตัวของครูสลา จะพบกับภาพสวีทหวานกับภรรยาที่ไม่ค่อยออกสื่อ ขอบอกว่าภรรยาของครูสลานั้นสวยไม่เบาเลยล่ะ ไปชมภาพกันจ้า เป็นคนสร้างคนที่ถือได้ว่าโด่งดังมากในยุคนี้เลยทีเดียวค่ะ สำหรับครูสลาคุณวุฒิ ครูเพลงที่แต่งเพลงและปั้นศิลปินมาประดับวงการเพลงลูกทุ่งไทยมากมายและยังเป็นกรรมการในรายการเพลงอีกหลายรายการ จึงเป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดี ครูสลามีภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่รู้เลยว่าชีวิตครอบครัวของครูสลาคือมีภรรยาแล้ว นั่นก็คือคุณลัดดาวัลย์คุณวุฒิ แต่ในทีวีเรามักจะเห็นแต่ครูสลา ไม่ค่อยได้เห็นภรรยาของท่านสักเท่าไหร่ วันนี้ไข่เจียวจึงเก็บภาพมาฝากไปดูกันดีกว่าค่ะว่าจะสวยขนาดไหน บอกเลยแม้จะมีสามีเป็นนักแต่งเพลงชื่อดังระดับเมืองไทยแล้ว แต่ตัวเธอเองกลับเลือกใช้ชีวิตบ้านนา ง่ายๆประหยัด ไม่ฟุ่มเฟือยเลยสักนิด ปี 2539 ครูสลาแจ้งเกิดในวงการลูกทุ่ง ด้วยการแต่งเพลงจดหมายผิดซอง ร้องโดยมนต์สิทธิ์คำสร้อย มีผลงานแต่งเพลงดังอีกมากมายให้หลายค่ายจนต่อมาแกรมมี่ชักชวนเข้าไปร่วมงานในปี 2540 โดยหน้าที่งานแต่งเพลง งานห้องบันทึกเสียงและอื่นๆมีมากขึ้น ต้องเดินทางเข้ากรุงเทพบ่อย มีเวลาให้ราชการน้อยลง แต่ครูสลาเองกลับรู้สึกไม่สบายใจ เพราะไม่อยากเบียดบังเวลาราชการมาทำอาชีพเพิ่มอีกหนึ่งอาชีพ แล้วมีรายได้เป็นกอบเป็นกำถึงแม้ทางผู้หลักผู้ใหญ่จะไม่ว่า และอนุโลมให้ เนื่องจากครูสลาสร้างคุณงามความดีทำประโยชน์แก่ทางราชการมากมาย ครูสลาเคยเปิดเผยว่า วันหนึ่งไปคุมนักร้องบันทึกเสียงที่ห้องอัดท็อปไลน์สตูดิโอในวันราชการ ใกล้ๆห้องอัดมีโรงเรียนชื่อพระโขนงพิทยาคม เสียงเด็กนักเรียนท่องอ่านลอยมาแต่ไกล นั่งทบทวนบทบาทตัวเอง เรามาทำอะไรอยู่ที่นี่ คุณครูเด็กนักเรียนของเราที่บ้านนอกเขาจะอยู่อย่างไร นั่นคือเหตุผลทำให้ครูสลาตัดสินใจลาออกจากราชการเมื่อปี 2541 โดยตำแหน่งสุดท้ายคือครูใหญ่ โรงเรียนบ้านดอนชี สิริจันทรานุสรณ์ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี โดยครูสลาได้เล่าถึงจุดเริ่มต้นในฐานะนักแต่งเพลงว่า เราเคยส่งทุกๆเดือนไม่ผ่าน เกือบจะเลิกละ จนปี 2536 แล้วตอนนั้นแม่ป่วย เราก็เลยคิดว่าจะแต่งเพลงเพื่อเอามารักษาแม่ ตอนนั้นก็ยังเป็นครูครับ เส้นทางครูก็ไปเรื่อยๆครับ เป็นครูน้อยแล้วเราก็ไปสอบเพื่อเป็นครูใหญ่ จนที่สุดแต่งมา 8 เพลง ต่อมาคุณเปิ้ลเรดิโอโทรติดต่อกลับมา ว่าอยากได้เพลงให้มนต์สิทธิ์คำสร้อย ชื่อเพลงราคาคนจน และซึ้งแล้วคำสัญญา แต่ก็ไม่ได้ดังเป็นเพลงกลางๆ เอาไปใส่อัลบั้ม ครูเขาก็ดูจะมีแววเลยมาขอไปอีก เราเลยแต่งเพลงจดหมายผิดซอง เพลงนี้เป็นจุดเปลี่ยนของครูด้วย เสมือนแจ้งเกิดอย่างเป็นทางการในพื้นที่ของการเขียนเพลง ต่อมาก็ได้มาร่วมงานกับพี่เอชัยยามิตรชัย เพลงกระทงหลงทาง และก็ใหม่ภิรมย์พร